ที่อยากรู้ว่าเธอทำอะไร ที่อยากรู้ว่าเธออยู่ที่ใดแค่เธอไม่พออุ่นใจ
อยากรู้ว่าเธอปลอดภัย
ก็คนมันอดห่วงไม่ได้จริงๆ ที่อยากรู้ว่าเธอทำอะไร ที่อยากรู้ว่าเธออยู่ที่ใด ถ้าไม่พออุ่นใจ
อยากรู้ว่าเธอปลอดภัย
ก็คนมันอดห่วงไม่ได้ ไม่สำคัญว่าเธออยู่กับใคร แค่ได้เห็นเธอยิ้มก็ดีใจ รู้ว่าเธอสุขใจ
แค่รู้ว่าเธอปลอดภัย
ไม่เคยจะต้องการอะไรจริงๆ
โอ้ยก็สนุกดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้พระนางยังไม่ค่อยเข้าด้วยกันสักเท่าไหร่นะ
ไม่มีไม่มี
มีปัญหาไหมครับพี่คิม
ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหากัน
เจเจมีปัญหาอะไรกับพี่
ไม่มีปัญหา
ที่อยากรู้ว่าเธอทำอะไร ที่อยากรู้ว่าเธออยู่ที่ใดแค่เธอไม่พออุ่นใจ
อยากรู้ว่าเธอปลอดภัย
ก็คนมันอดห่วงไม่ได้จริงๆ